ไม้สักใช่ไหมครับ
เป็นฝานี่เป็นสักทอง
ไหนฮะ
นี่สักทองทั้งนั้นเลย นี่นะ
อ๋อตอนนั้นพ่ออุ้ยเป็นคนเอามาสร้างเหรอ
ไม้สักทอง เป็นไปเอาไม้ปลาเองหลังมาเลื่อยเลยแล้วก็มาสร้างเอง
อืมตอนที่สร้างบ้านนี้พี่เกิดหรือยังฮะ
จำแค่ได้ยังน้อยๆอยู่ยัง
ยังน้อยๆอยู่เลยเนาะ พี่หนุ่ยเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของบ้านนี่
เป็นลูกคนเล็กจากสุดท้อง
แม่มีลูกกี่คนนะนี่
แม่มีลูก5 คนถึงห้องครัวที่อันเฮาดังหลัวนี่บันไดหลังบ้าน
อ๋อขึ้นจากหลังบ้านเหรอฮะ
หลังบ้านนี่คือกันนะจะตัดทิ้งแกว่าเสียดายมันเป็นไม้สักทอง
อ๋ออันนี้นะ อันนี้คือตัดทิ้งก็เสียดาย
แต่เตะถ้าเตะเรายังไปแปลงใหม่ได้เหรอ
อ๋อ รวมถึงฝาไม้ที่มันเว้นวรรคกันนั่นเนาะ พี่หนุ่ยนี่ดั้งเดิมไหม
นี่ประตูสมัยเฮียนหลังก่อนหลังนี่เหมือนกัน นี่นะ
นี่คือประตูเก่าของเรือนหลังก่อน
ดังเดิม
แสดงว่าอายุประตูมากกว่าอยู่บ้าน
เพราะมันเป็นประตูนี่เป็นประตูเฮียนหลังเก่า หลังก่อนหลังนี่
พื้นที่การก่อสร้างเท่ากันที่เดิมกันไหมหนุ่ย
อยู่ที่เดิมแต่มันหลังใหญ่กว่าสมัยโบราณ
อ๋อนั้น อันนี้ก็คือชุดของเขาก็คู่บ้านมาเลย
ใช่ หม้อน้ำวางหม้อข้าวมาวาง
นี่คือฮานน้ำหม้อแหละ ฮานน้ำหม้อเนาะ
หั่นน้ำหม้อ
อ๋อนี่คือฮานน้ำหม้อเดิมของอุ้ยเลยเนาะ
ไว้ล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างจะมาเดี๋ยวนี้มันลุกมันพังไปแล้ว
อ๋อ ก็คืออยู่ตรงนี้เลย ว้าว โอ้แล้วที่เป็นที่มัดลังลินนะเนี่ย
นี่เป็นปลูกมามันหลังคามัน
อ๋อ ชนกัน
ไม่ชนเหลือแค่นี้
เลยจะเป็นลังลินไว้
เอาลิน หลังลินไป
โอ
กันฝนรั่ว้
อันนี้สร้างหลังจากที่ห้องนั้นมันดำกี่ปีครับในสร้างขึ้นมากี่ปีครับเนี่ย
หลายปีแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยกระเบื้องมันดำแกนั่นไง
<laughs> คืออีแม่เห็นว่าห้องมันสกปรก โอ
นั่นก็
้
อย่างนี้
อันนี้หิ้งอะไรอย่างครับนี่
แกเก็บ ขาจำเป็นห้องขาจำมันหลายหลัง จำมันหลาย
แกชอบยกจำเนาะ
โบยเนาะ
อืม
ไม่ดู
น้ำบวยตัวนี้ก็คืออยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่หนุ่ย ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
มันอยู่ นั่นละตักน้ำ
แล้วก็ตักน้ำแล้วขึ้นมาดื่มแบบนี้เนาะ
มันมีหม้อน้ำอยู่นี่สองแกนหม้อน้ำดื่มเนี่ยกระโบยตัวเนี้ย
กระบวยตัวนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เหรอฮะ
มัน
ฝานี่ตีติดแบบนี้เหรอฮะ
ตอนนั้น ฝาติดที่แล้วก็มันจะมีห้านตรงนี้ แล้วก็มันมีหม้อน้ำอยู่นี่สองแกนแล้วก็กระบวยปกติกล้องรถเล็กตัวเนี้ยก็
อ๋อกระบวยอยู่ตรงนี้
นี่ไง
กระบวยอยู่ตรงนี้
เนี่ยมันมี ห้านอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะไหม้ตั้งนี่แหละเปิดเอาหม้อน้ำตั้งไว้นี่สองแกนแล้วก็มีตีกระถูไว้นี่แหละเอานี่เขา
น้ำบวยก็แขวนไว้จะอ่าน
ห้องนอน
อ๋อแล้วก็ตอนหลังมาเราทะลุฝาถึงห้องครัว
อันนี้
ว้าวนี่คือห้องหน้าบ้าน
พี่สาว
ห้องหน้าบ้านนี่ก็ออกแบบให้เป็นกระจกเหมือนกัน
นี่ไม่อยู่ถนนเห็นเนี่ย
อืม
ซักไม่ดูไม่แงะไม่แข็งแข็งตีปวกเจาะบักใครได้เนี่ยเปิดเอามาผสมกันนะ
ทำโครงนะครับเนาะ
ขี่รถนอกกองคงจะเห็นตัวเนี้ย
โอ้ แม่น
น็อตมาหลวมละ แต่กะเวลาฝนพายุเข้ามามันจะมีไม้อยู่ตรงนี้อันนึงเขาจะเอา น็อตแสไว้นี่เวลาลมพัดแบบให้มันปัง
ไหนครับ
ตั้งเดิมมันจะอยู่เนี่ย
ไอตัวนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับนี่ตัวนี้
ตั้งอยู่ตีบอกเฮือน ตีบนห้านเนี่ย โอ้จำไม่ได้ปอกับบ้านหลังนี้อะค่ะยัง
อายุอ่างล้างเท้านี่กับบ้านนี่พอกัน
เออปอ
สร้างมาพร้อมกันเลย
พร้อมกันนี่แหละ
อ๋อ